หมูไหม เนี่ย
เอาไปย่าง
ไปย่างพี่น้อง สวยมากกิโล90 บาทเอง อันนั้นสามคอไหมพี่นะที่ไปเมื่อกี้นะ เอาดูความแตกต่างนะ อันนี้พี่ก็ว่าใหญ่แล้วนะมันเชื่ออันนี้นี่ใหญ่กว่ากันอีกปรมาจารย์เรื่องยูทูบเบอร์เป็นอาจารย์ผมเองแหละนี่นะร้านกระเพราสะใจครับอยู่ครับเนี่ย รถด่วน4กิโลละ480ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาสวัสดีนะครับวันนี้ลุงเด่นจะพาน้องฝ้ายนะครับมาซื้อของไปเตรียมฉลองนะครับในช่องครัวลุงเด่น Family นะครับตอนนี้มียอดคนติดตามถึง 40,000 Subscribe นะครับวันนี้ก็เลยจะเตรียมของมาซื้อกับข้าวกับปลานิดหน่อยนะครับวันนี้เรามากันที่ตลาดล้านเมืองนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้จะพาเพื่อนมาเดินดู บรรยากาศตอนสายๆนิดหน่อยนะครับว่าตลาดล้านเมืองตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวก็ตามลุงเด่นกับน้องฝ้ายไปเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวตอนเย็นก็รอคลิป ช่อง ครัวลุงเด่น Family ฉลองกันนิดหน่อยนะครับเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะครปลายเดือนตอนนี้ปลายเดือนไหมเนี่ย
ประมาณับ
ใช่ค่ะ
ปลายเดือนเนาะก็ตลาด
ปลายเดือนแล้วค่ะ
นี่ครับก็ คนก็พอประมาณไม่เยอะเกินนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างอะไรเอามาหาซื้อกับข้าวกับปลา มีหมูอาหารทะเลมีเนื้อโซนผักโซนผลไม้ก็อยู่คนละโซนกันนะครับตอนนี้ก็
อันนี้จะเป็นโซนอาหารทะเลกับเนื้อ
ครับ ร้านนี้เขาปิดไป2 ร้านแล้วเนี่ย
เขาน่าจะขายตอนเช้าแล้วหมด
วันนี้ลมแรงมากเลยครับโอ้ดูแป้งนมหมู หมูใหญ่อย่างนี้ดูแป้งนมห้อยอย่างนี้เลยอร่อยมากนะเนี่ยแป้งนมหมู ดู หมูตัวใหญ่ๆอย่างนี้ครับดูแป้งนม โอ้นมยังออกอยู่เลยเห็นไหมเห็นนมหมูไหม เนี่ย
เอาไปย่าง
ไปย่างพี่น้องทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับ สุดยอดเมนูนะครับก็ ที่นี่ขายไม่แพงนะ เจ้าไหนเจ้านู้นที่เขาไปมาน่ะเขาขาย3 ชั้นเขาขายกิโล100เองอ่ะ
ร้อยแล้วก็เนื้อสวยด้วยค่ะที่เราซื้อไปทำอะไร
120อะไรอย่างเงี้ย ครับ นี่ก็มีกระดูกข้อนี่กิโล30 บาทกระดูกอันนี้40 บาททำก๋วยเตี๋ยวได้ นะ
นี่เป็นไส้หรือ
โอ้เครื่องในเป็นกระเพาะหมู
ต้ม
อันนี้กิโล80 บาทเองใช่ไหมนะ เป็นซี่โครงครับซี่โครงกิโล80 บาท
อันนี้ก็น่าจะเป็นแป้งนม
ไส้ตันก็มี นี่แป้งนมเห็นไหม นี่อันนี้3 ชั้นเนี่ยกิโล90 บาทเองครับเห็นไหมตลาดที่นี่ไม่แพงนะ นี่90 บาทไส้ตันกิโล180
นี่ชุดออก
จุดแกงอ่อมนี่กิโล50 บาทอันนี้เครื่องในหมูปอดหมูกิโล30เอง ถูกไหม
คือค่ะ
ถูกนะ ที่เหลือนี่ก็เป็นอาหารทะเลนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อยนึงดูหมูแป๊บนึง เป็นอาหารทะเลเยอะครับก็หมูกระดูกนี่กิโล80 บาท3 ชั้นเนี่ยกิโล90เองใช่ไหม หมูบดกิโล80 บาทนะครับ
เนื้อสวย
นี่เนื้อแดงเนื้อสันคอด้วยนะ โบสันคอกิโล90เองอ่ะ นะครับ กระดูกนี่ งั้นกิโลสามชั้นในฝั่งนี้กิโล100เอง
เนื้อสดๆแบบนี้ไปทำเนื้อย่าง
อันนี้สดนะคือไม่ใช่ว่าอันนี้ของเขาเป็นเนื้อแบบสดๆนะครับเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง เนี่ย สวยมากกิโล90 บาทเอง อันนั้นสันคอไหมพี่นะที่ไปเมื่อกี้นะ เออสันคอกิโล90เองอ่ะหมดละ
โอ้ไปทำ
ย่างนุ่มมากถ้าไปย่างนี่จะนุ่ม
กระดูกอะไรก็ไปทำก๋วยเตี๋ยว
ครับนี่ทำน้ำซุปทำก๋วยเตี๋ยวได้ ถูกดีนะตลาดนี้ นะครับเดี๋ยวไปเดินทางนี้ต่อ ครับ
ก็มาตลาดนี้ก็สะดวกสบายเลยคือมีของครบเนาะ
เนี่ยหมูบดเนี่ยหมูบด 80 บาทเอง ก็คือโอเคอ่ะถ้าบ้านเรานี่บ้านที่เวียงเชียงรุ้งน่าจะกิโล106 107นะสามชั้นเนี่ย
วันนั้นซื้อ160เหรอ
โอ้สดๆเผากันอย่างนี้เลยครับดู แต่ว่าเป็นหมูใหญ่มากนะ หมูใหญ่มาก นี่ตีนหมูก็เผาอยู่ตรงนี้เลยครับ ก็สดดี มีโอ้มันนี่มีหอยคางด้วยเหรอ ร้านนี้มีหอยคางด้วยร้านนี้เขาเป็น FC ลุงเด่นนะ ฝั่งนู้นร้านนู้นตัวใหญ่ๆนั่นนะ
เราซื้อหอย
หอยแครงจัมโบ้200ฮะใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
เออใหญ่มากเลยเนาะ ครับ นี่ ร้านนี้ก็เจ๊ก็เป็นร้านแบเกอร์ทะเลสดโอ้โหกิโล220วันนี้ใหญ่อะ
อันนี้หอยแครงนะลุงเด่น
หอยแครงเหรอ มันใหญ่อย่างเงี้ยวันเนี้ย นี่ โอ้ เก็บเท่ากำปั้นผมอ่ะพี่น้องใหญ่ดีเนาะ อันนี้ก็180เอาไปใส่ล้างๆนี้แล้วก็เอาไปถ่ายคลิปเอาไปกินแบบสัก20 ลูกงี้เนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดราดเลยนะ นานๆมาทีนะไซเนี่ย
นี่เดี๋ยวให้ดูเลย
นะ
ความต่างระดับ
ดูความแตกต่างนะ อันนี้พี่ก็ว่าใหญ่แล้วนะมันเชื่ออันนี้นี่ใหญ่กว่ากันอีก
ใช่ค่ะ อันนี้โอ้ขอบคุณค่ะ
ไป
เดี๋ยวเรามาดูเมนูว่าเราจะเอาอะไรไปทาน
ดูก่อน
อันนี้เขาเป็นแฟนคลับลุงเด่นนะ
ร้านนี้เจ๊เจ้าของร้านนะเป็น FC กุ้งแม่น้ำกุ้ง กิโล300ครับ กุ้ง300ตัวใหญ่อาหารทะเลที่นี่ ถือว่าใช้ได้เหมือนไปเดินตลาดมหาชัยเลยนะ
ค่ะสด
คือของมันสดจริงเจ๊ก็อ๋อเจ๊แอนอยู่นี่เจ๊แอนทะเลสด นี่ครับ อาหารทะเลสดๆมีปลาเก๋าด้วยวันนี้ ครับ
ปู อันนั้นปู
แม่แล้วครับ เจนสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อวันนี้มีปลาเก๋าเลยครับนี่ อ๋อปลาเก๋า ปลาเก๋าลายจุดนี่วันนี้มีปลาเก๋าร้านเจแอนเนี่ยมาซื้อแต่แรกๆมันก่อนนี่ก็ได้กุ้งไก่สดดีใหญ่ดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวพาน้องฝ้ายมาเดินตลาดดูวันนี้จ้ะขอบคุณครับเจแอนครับมาอุดหนุนกันได้ครับมีหลายเมนูมีหลายเด็ด
กุ้งก็จะมีหลายไซส์ให้เลือกนะมีหลายไซส์ให้เลือกเลยนะ
ฮะ มีกุ้งมีปู ที่นี่ถือว่าสดของตลาด แล้วก็ได้ราคาที่สัมผัสได้อ่ะ
แล้วก็ตลาดเนี้ยมันจะมีปูดำไข่อ่ะ
นี่ไงนี่
มันหายากนะถ้ามาเชียงรายนั่นแทบจะไม่ค่อยมีนะ
เป็นนะไม่ใช่ว่าปูไข่ไม่ใช่ฟิตนะปูไข่แบบเป็นๆนะ
เป็น
นี่ร้านนี้ กุ้งไข่ปูดำไข่นี่ไข่เลยเห็นไหม นี่กิโล680 บาทแล้วเขาแบ่งเชือกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เชือกสีแดงเชือกสีเหลือง
วันนั้นที่น้องเขาคัดให้เรา แต่ร้านนี้เขารับประกันเลยนะถ้าไม่ไข่ให้เอามาคืนนะเอาไปไข่ทุกตัว
ไข่ทุกตัว
กินอร่อยมาก
วันนั้นเราซื้อตัวเท่าไหร่นะ
วันนั้นเรา
580 550มั้งเนาะ
550ไม่ได้คนนี้แหละเป็นคนคัดให้เรา
เนี่ย ก็ไปร้านใหญ่แล้วมี FC อีกเจ้าหนึ่งที่เขาขายปลาดุกนะนั่นก็เป็น FC ลุงเด่น นู่น มาเมื่อไหร่นี่ ไม่ได้ซื้อปลาแถมปลาให้อ่ะ
เกรงใจ
<laughs>
เดินผ่านไม่ได้เกรงใจ
เกรงใจไม่อยากจะเดินผ่านร้านแกแล้วก็เกรงใจ วันนั้นพี่ซื้อ
จะอุดหนุนก็ให้
ที่ปลาดุกปลาร้าปลาดุกไงซื้อจากร้านแกนี่แหละไปทำแกบอก
อร่อย
แกมากระซิบพี่มานี่มานี่ปลาร้าปลาดุกมาเอาซื้อจากแกนี่แล้วก็ไปทำ
พ่อค้าก็ใจดีเนาะ
ครับตอนนี้มันยังเช้าอยู่หรือเปล่าเนาะคนก็ยังไม่เยอะเนาะ หอยหวานพี่น้องมีหอยหวานหอยบิดก็มี
ก็ลูกโตๆเลย
หอยบิด3 โล 100เองฮะ
หอยจีบคือไม่เคยกิน
อะไร
ไม่เคย
พี่ก็ไม่เคยกิน
นี่หอยโข่ง
หอยโข่ง
ไปราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ดูหอยทะเล40ครับหอยโข่งนาครับ150เป็นไง เลี้ยงหอยแล้วไหม บอกแกทันไม่ต้อง
ขนาดปูนาที่เราไปเจอที่อะไรน่ะเขาขายกิโล90 บาทนะคะปูนา
ทุกวันนี้ปูนาที่เราเอามาต้มกินกันนะเขาขายกิโล90นะไปเจอมาเมื่อวานนี่
ค่ะ
ตกใจเลยแบบ ปูนา90นี่ แบบตกใจเลยแหละ
โอ้เดี๋ยว
แต่ว่าเราก็มีเมนูอยู่ที่บ้านนั่นแหละคือมีปลาแซลมอนตัวหนึ่งแล้วแล้วก็มีเป็ด2ตัว
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามาดูไปก่อนเผื่อมีเมนูอะไรที่มันแบบโอ้ชอบแล้วก็แปลกใจเนี่ยลุงเด่นก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไร
ถูกใจเอาไปเสริม
ซื้อไปเก็บในสต็อกไว้แล้วไปถ่ายคลิปวันหลังนี้ก็ได้นะ ไปเดินดูก่อน จะมาซื้อขนมหวานหน่อย
อันนี้10 บาท อันนี้เท่าไหร่คะ
นี่30
เอานี้
ขนมหวานที่นี่ถูกนะ10 บาทเอง ผมกะทิก็
ลูกชิ้นเท่าไหร่30 บาท
จ้ะ
เอาอะไรอีกไหมครับ
อันตัวไหน10 บาทนะยกมาให้ดูหน่อยลองจะมาดูหน่อย พวกนี้10 บาท
นี่10 บาท
นี่ 10 บาทนะครับเนี่ย มีได้กำไรไหมเนี่ย
อันนี้15 บาท
นี่10 บาทเองลองเอานั่นอีกอันนั้นก็10
อันนี้ลง
บาทแล้วขาว
ไหนใช่ค่ะ
นี่10 บาทอีกแล้ว ตลาดล้านเมืองครับ10 บาทเอาเลย
อันนี้ด้วยนะ
เอาละทองกันเนาะ
ค่ะ
ครับ ไม่เอา
น้ำกะทิก็มีนะคะ
อันนี้เท่าไหร่ครับอย่างนี้
อันนี้50
อัน
นี่อันนี้นี่อะไรนะ
นี้มันเป็นเขาเรียกว่าทับทิม
ทับทิมกรอบข้างในเป็น
ครับ
กรอบ
แห้ว
อ๋อครับ
อันนี้ก็10 บาท
แล้วแต่เธออยากได้อะไรก็เอาไปเลย
เอาไหม
อันนั้นครึ่งโล
เอาน้ำ
เอาสีเขียวได้นะเอาสีเขียวได้ด้วยนะ
นี่เหรอ
เอาไหม
เอาตรงนี้ก็ดีแล้วไง
มีสองสีก็ได้
อ๋อโอเค
เนี่ยเอาน้ำเชื่อมด้วย
น้ำกะทิด้วยเนาะ
น้ำเชื่อม
แล้วใส่ถุงให้หน่อย
ไม่ต้องได้ไปทำเลยเอาตรงนี้น่าจุก
อะไรนะ
เอาตรงนี้ให้จบไปเลยไม่ต้องไปทำน้ำเชื่อมแล้ว
ครับ น้ำเชื่อมมันถุงกี่บาทครับ
35ค่ะครึ่งโล
จ้ะ
3 6 9 100 105 บาทค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
แมวกะ
จ้าไม่แอลครับ
ไปแถวประเทศมาแล้วเดียวนี่แถวหน้า
ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้
ตอนนี้อยู่แถวนี้ก่อน
ครับ ครับ
ไป เรา
15 บาท
เฉาก๊วยนี่10 บาทเองนะ
ใช่
นี่10 บาทเองอันนี้ซื้อไปเพิ่มอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเผื่อพี่ไปกินแก้ร้อนใน
ได้ค่ะเท่าไหร่คะ
กี่110 125
ถุงเบอร์เริ่มเลย125 บาทแกได้กินได้ทั้งครอบครัว
ครอบครัวเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
เลยค่ะ
ถ้าเป็นถุงนี่กี่ถุง นี่ห้าโอ้โห
50 5 ถุงอ่ะ
ถุงใหญ่มากเลย50 บาท
ใครที่จะเอาไปขายขนมหวานนะคะตรงนี้ไม่ต้องไปไอ้นี่เลยได้เยอะมาก
อันนี้ก็อร่อยนะพี่ชอบกินอันนี้มาก่อน
ตรงแคงค่ะ20 บาท
แต่เราต้องไปต้มเนาะ
ใช่
ต้มเองที่ต้มหมดแล้ว
เอาไปต้ม
นี่เป็นสิงคโปร์ค่ะ
รสช่องสิงคโปร์นี่20 บาทเองครับเนี่ยเอาไปต้มมันก็จะเป็นดุกดิกดุกดิกเนาะ
ใช่
เอาซื้อไปอีกถุงนึงเนี่ยถุงกี่บาทนะครับ
20
เอาอีกถุงหนึ่ง
ใส่ได้ไหมขอ
ได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ค่อยมัน20
มีไหม20 บาท
ดีไหม
นะ
ขอบคุณค่ะ
ถูกมากนะ
ร้าน
ไปแล้วครับ
ค่ะร้านพี่เขาขายพริกแกงด้วยนะ
เนี่ยพริกแกงเจ้านี้เด็ด ครับ เนี่ยพริกแกงถั่วนงถั่วเน่าของฟงของฝากมีมดโอ้20 บาทครับถั่วเน่าดู
ได้เยอะอยู่นะ
ไปเยอะสิ มะพร้าวนี่ก็คือ
กะทิสด
กะทิสดที่เราซื้อเมื่อกี้คือจะเป็นกะทิสดเพราะเขาก็คั้นอย่างนี้ทุกวัน นี่
อ๋อหอมนะเนี่ยสดๆเนาะ
สดๆเลย จะเอาไปใส่แกงใต้ก็ได้หรือว่าจะเอาไปใส่ขนมหวานไหนๆก็ทำกะทิแล้วก็เลย มีเครื่องคั้นกะทิเรียบร้อย
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
มีทั้งน้ำตาลมีทั้งกะทิสด
จ้า ครับ นี่แพ็คแล้ว
สดเลย
ใครจะไปทำแกงเผ็ด ใครจะไปทำแกงเขียวหวานก็มาร้านนี้จบ ผักอยู่ก็อยู่ด้านหลังนี่เอง
เรียบร้อยตลาดนัดเมืองนะจ๊ะ
จ้าพี่แกงแม่แดงครับ ไป
ค่ะได้ละ
มีปลาทูด้วยนะ
นี่ค่ะจะซื้ออยู่ค่ะ
ปลาทูเบิ่มๆนี่ ปลาทูแมวเธอเหรอปลาทูลูกเธอเหรอ2 ตัว 150 บาทครับ
แล้วดูกัน
ซื้อให้แมวต้องเอาแบบแพ็ค
เอานี้100จ้า
ซื้อปลาทูให้แมวก็เป็นร้อยนะครับไหนเธอดูเธอซื้อนี่เท่าไหร่นะ 120ของกินคน
อันนี้
ซื้อของกินแมวเท่าไหร่
100ค่ะ
100อ้าว
จ้า
บางทีกับข้าวไม่มีก็ เราก็ปลาทูแมวเนี่ยนะ
ไปทำน้ำพริกปลาทูค่ะ
พ่อกิน ผมเนี่ยกินมาหลายหลายมื้อแล้ว ปนปลาทูบ้าง
อันนี้100ใช่ไหมคะ
ไหนดูอาหารแมวดิไหนดูอาหารคนใกล้เคียงกันอยู่ <laughs> ไป ใส่ในรถเลยเหรอ แล้วแต่ ไม่ได้กระติกน้ำแข็งเป็นกระติกน้ำแข็ง มีกระติกธรรมดาเนี่ย2 ใบเนี่ย มาแล้วครับผมหลังจากไปตลาดเสร็จมาว่าจะมาชิมหลายครั้งนะ
ค่ะ
ร้านมิสเตอร์สะใจร้าน
กะเพราสะใจค่ะ
ปรมาจารย์ เรื่องยูทูบเบอร์เป็นอาจารย์ผมเองแหละนี่นะร้านกระเพราสะใจครับนะก็เลยจะมาอุดหนุนสักหน่อยวันนี้นะเดี๋ยวขอน้องฝ้ายถ่ายรูปหน่อยหนึ่ง จึ๊บจึ๊บเห็นไหม นี่ก็ไปดู แม่ค้าสาวสวยเราหน่อยสวัสดีบุญโฮมวันนี้ไม่ได้เจอนานมากสวัสดีจ้าบุญโฮม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เจอกันล่าสุดบ้านป้าวอน
ค่ะ
บ้านลุงมงคลเนาะ
งาน 7 ปีไหมคะ
กี่ปีแล้วล่ะ
ไม่รู้ค่ะเป็นงานอันนี้ไหมคะงาน7 ปีมีเตอร์
งาน7 ปีนี่แหละงาน7 ปีใช่นานมากนะครับเป็นไงขายดีไหมครับช่วงนี้
ช่วงนี้ธุรกิจก็สามค่อนข้างไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ขายเรื่อยๆจ้าใครผ่านไปผ่านมาร้านอยู่ตรงไหนนะเนี่ยบุญโฮม
ร้านอยู่ถนนริมกกค่ะลงสะพานใหม่เชียงราย
ลงจากสะพานโรงพักอ่ะโรงพักเมืองเชียงรายลงมาก็ มาสัก500-600 เมตรเนาะก็จะเจอร้านเห็นป้ายใหญ่ๆเลยครับกระเพราสาใจ
ค่ะสะใจ
ก็
เขามีสั่งอะไรอะ
โอ้ที่นี่มาที่นี่เดี๋ยวร้านเขาแต่งสวยนะนี่มีหลายสาขาด้วยมีกะเพราถาดใช่ไหมมีกะเพราถาด กะเพราถาดใหญ่ถาดกลางถาดเล็กนะมีน้ำซอสด้วย
ค่ะ
ซอสผัดกะเพรามีไหม
ไม่ได้เอามาวางขายค่ะ
มีแต่ไม่ได้เราต้องสั่งออนไลน์นะ
ค่ะส่วนมากไปดูที่ออนไลน์
อ๋อ จ้า ก็ เดี๋ยวกินข้าวกะเพรากันอร่อยอร่อย
หอมเลยค่ะหอม
หอม เขามีเป็นถาดถ้าทานที่ร้านมีถาดเล็กถาดใหญ่ มีหลายเมนูเนาะมีเนื้ออะไรนะเนื้อไดเอทเหรอ
เป็นเนื้อวัว เนื้อสันใน
สันในโอ้เนื้อนุ่มเลยสันในนะจ้ะ
ค่ะ
ก็วันนี้เราคงไม่ได้ทานที่ร้านเพราะว่าเราจะไปเดินตลาดบ้านใหม่ต่ออีกนิดนึงนะครับก็
ค่ะค่ะแวะมาอุดหนุน
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวหลังรอบหน้ามีโอกาสผ่านมานี่ <coughs> ต้องเชิญอาจารย์ โอ้ยหอมมาก หอมกลิ่นกะเพราเนื้อครับ ดูสีสันหน้าตา นี่โอ้โหกะเพราเนื้อ นี่พี่น้องใครหิวข้าวอยู่ครับ จัดอย่างนี้เลย ดูสิครับ ก็โอ้ยกลิ่น <laughs> หิวข้าวขึ้นมาทันที นะก่อนที่เราจะไปฉลอง 40,000 sub ครัวลุงเด่น Family ก็กินข้าวกันก่อนแป๊บหนึ่ง
และได้รองเท้านิดนึง
จ้าก็เป็นบรรยากาศดีๆผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมกันได้นะครับร้าน
หรือว่าใครไม่อยากออกมาก็ GrabFood หรือ
อ๋อสั่ง foodpanda ได้ ถ้าคนในเมืองเนี่ย สั่ง GrabFood
มีทั้งแก๊ปและฟู้ดแพนด้า
ค่ะ
มีทั้ง Grab และ foodpanda นะครับ
สั่งได้ทั้งสองอย่าง
จ้า กระเพราแบบกลิ่นอ่ะ
ค่ะสุดยอดเลยเนี่ย
กลิ่นกะเพราแบบ
ไม่
สะใจจริงๆตามเจ้าของช่องเลยครับ
อยากอาย
ปรมาจารย์เรื่อง YouTube เลยนะเนี่ยเป็นอาจารย์พี่รุ่นแรกเลยนะเนี่ย
เป็นอาจารย์ลุงเด่นเลยเนาะ
ครับ นี่บุญโฮมทอดไข่ดาวให้แบบกำลังเดือดเดือดอย่างนี้เลยนะครับ ดูสีสันครับนี่
วิธีเขาทอดไข่ให้มันกรอบ
โอ้เขามีเทคนิคในการทอดไข่ดาวให้มันร้อนอย่างนั้นนี่เองเหรอ
ให้มันหน้ามันกรอบ
อันนี้คือจะเป็นไข่ดาวกรอบ
โอ้ไข่ดาวกรอบ นี่ครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้เจอ FC เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปหน่อยอ่ะกดชัตเตอร์ให้หน่อย
หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคค่ะ
นะครับก็ผ่านไปผ่านมาใครมีโอกาสก็แวะมาชิมมาอุดหนุนได้นะครับ มาเจอน้องบุญโฮมอยู่ที่ร้านกระเพราสะใจนะครับ ถนน ทางที่จะถ้าไปเนี่ยโรงพักตัวเมืองเชียงรายถนนนี้ก็ไปตลาดบ้านใหม่ เดี๋ยวเราไปเดินตลาดบ้านใหม่แป๊บหนึ่งซื้อของอะไรเพิ่มนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ จ้า
ไปเจอกันที่คลิปหน้าไปติดตามนะครับ
ค่ะ
ที่ในช่องครัวลุงเด่น Family เราจัดใหญ่จัดเต็มฉลอง 40,000 Subscribe นะไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอ้าวเหรอ
ยังไม่บาย ยังไม่ไปตลาดเลย
เรายังไม่ได้เดินตลาด
จ้าโอเคโอเค
จ้า อย่ารับกับข้าวกันนะ
ดูแล้วไม่
อะ อะไรอะอะไรติดไม้ติดมือ
อะไรไม่รู้ติดมือมา เพราะไม่มีที่ใส่
เอาไว้ข้างหน้าก็ได้ค่ะไปเดี๋ยวเราไปเดินตลาดต่อนะคะตลาดก็ไม่ได้ไกลนะคะ
ไปเดินตลาดสด กาด
ตลาดเมืองใหม่
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าตลาดอะไร
เจอทักพี่ก็เลยลืมเลย ตลาดเนี้ยของเยอะของแบบชาวบ้านมาขายเยอะมากแล้วก็เป็นตลาดบ้านๆคือตลาดแรกๆที่ผมมาเดินเนี่ยผมว่าตลาดนี่แหละกาดบ้านใหม่
ค่ะ
เขาเรียกกาดบ้านใหม่นะครับ
ค่ะ
ถ้าคนเชียงรายรู้จักดีกาดบ้านใหม่เดี๋ยวตามเดินไปเลยครับไป
จ้า
ตลาดบ้านใหม่เนี่ยห่างจากร้านกะเพราสะใจไปไม่ไกลนิดเดียวนะครับ ประมาณไฟแดงเจอไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงเลยนะครับไปตามลงเด่นไปเลยครับ
ค่ะ
ครับผมมาถึงนะครับ ตลาดบ้านใหม่นะของแบบบ้านๆเยอะดีตลาดเนี่ยครับไปตามเด่นไปเดินดูครับ โอ้ตลาดนี้ครับของแบบบ้านๆเป็นของที่พ่อค้าแม่ค้าเขามาขายเองนะครับเนี่ยใหญ่ดีมีปลาแม่น้ำมีหลายๆแบบเดี๋ยวตามไปดูครับ ครับตลาดนี้ผักไม่แพงพี่น้องผักปลาอะไรอย่างนี้ไม่แพงขายถูกครับ ของแบบเยอะมาก ตลาดนี้โอ้บีรูทบีทูธ มีเลมอนด้วยนะร้านนี้ครบทุกอย่างเลย แรดิสก็มีแรดิส20 บาทนะครับ ครับผักสดๆเลยร้านนี้ครับ น้ำพริกแกงเมืองนะครับ ถั่วงอก ผักสดๆสลัดคอสสลัด green oak red จ้ะ ก็เป็นตลาด ก็น่าเดินดีครับ นะ มีของกินเมืองมีปลาแม่น้ำนี่มีปู อองปูมีกิมปูครับ กิมปูนา เขามีตั้งแต่ประมาณสักบ่าย 2บ่าย 3มานะครับจนถึงเย็นๆหน่อไม้ต้ม
แตงหน่อย
โอ้แตงอ่อนนะแตงนี่อร่อยนะ
กับ
แตงบ้าน
น้ำพริกอร่อย
นี่ครับ ผักสดสดตลาดนี้ครับ ผักสด ขนงน้ำมันหอยขนงนี่ก็
อันนี้ก็ ไปผัดน้ำมัน
ใช่ มีของกินเมืองเยอะไข่บ้านไข่ไก่บ้าน ผักหวานผำ ไข่ผำ <laughs> นี่เดี๋ยวมาดูตลาดปลาตรงนี้หน่อยตลาดปลาเนี่ยเขาทำ ตลาดนี้มันน่าเดินครับมันแบบของบ้านๆเยอะ ส้มปล่อยยังมีขายเลยนะชะอม มีผักแบบบ้านๆอย่างเงี้ยส้มปล่อย มีไก่บ้าน เห็ดโคนก็มีครับ โอ้เห็ดโคนเดี๋ยวดูแป๊บนึง นี่ ว้าเถอะ น่ากินไหม
อยากไปนะ อยากไปหานะ
ฮะ
อยากไปหานะ
<laughs> คนนี่ไก่ดูกดำดำมาก
ทำซุปไก่ดำเนี่ยอร่อย
ป้าไก่ดำไก่ของดำของแท้เลยครับเนี่ย ไก่ดำไม่โลกี่บาทครับ220 บาทตุ๋นเป็นยาจีนเป็นสมุนไพรหน้าหนาวเนี่ยตุ๋นกินอย่างนี้เนี่ยโอ้สุดยอด อ่ะขอเดินก่อนนะครับขอบคุณครับ โอ้รถด่วนพี่น้อง รถด่วน <laughs> ขอทายจุดนั้นรถอะไรครับนี่ โลเท่าไหร่ครับ โล480โอ้มันอร่อยนะเนี่ย อันนี้กี่ขีดครับ โอ้นี่โลหนึ่งนะ เอาอยู่ครับเนี่ย รถด่วน4 กิโลละ480น้องไฟไม่กินอันนี้ถ้าเป็นขีด ถ้าเป็นกิโล480นะเอากิโลนะครับ โอ้มีไข่ปลาขาวโอ้ดูปลาขาวครับตัวใหญ่มากเลย ปลาขาวปลาดุกมีอยากกินมานานแล้วไอ้ตัวเนี้ย มาเจ้าแรกโดนเลยครับ480 บาทเป็น รถด่วน น้องฝ้ายไม่กล้าถืออีกมั้งเนี่ย นี่ มีปลา มีเต่า มีหอย ปลาไหล มีกบ ครับครับ นี่เนื้อปลากรายครับเขาขูดให้อย่างนี้เลยเนี่ยดู ปลากดคังครับนี่ไข่ปลาคัง นี่หัวปลาขาวดูครับโอ้เนี่ยเนื้อปลาขาวเป็นอย่างนี้เลย เฮ้ยจิ้งหรีด
จิโปม
อะไร จิโปมจิกุงนี่กุ้งเต้น นี่ตัว4 บาทนะครับนี่
ไม่ ตัว2.50 บาท
ตัว2.50 บาทผมไปซื้อประมาณตัว40ตัวละ4 บาท
ถ้าทำแล้วตัว3 บาท เนี่ยถ้าทำแล้ว
นี่อ๋อได้ทำแล้วตัว3 บาท
สดๆเลยเนี่ย
นี่ตัว2.50 บาทก็พอซื้ออยู่นะ
อยากกินไหมตามน้ำพริก
ตำน้ำพริกวันนั้น
วันนั้นอร่อยมาก
โคตรเทพอร่อยอร่อยจริงตามไปดูได้ในช่องครัวลุงเด่น Family ครับ
ถูกไหมลุงเด่น
เธออยากกินก็
ที่จริงถ้าเราไปอย่างนี้มันไม่ตายเนาะ
ไม่พรุ่งนี้เราจะไปขูดอยู่
อ้าวจริงเหรอ
พรุ่งนี้มีนัดกับน้องอ้อยที่สวนข้าวโพด
เดี๋ยวค่อยมาอุดหนุน
ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับตลาดนี้ถูกกว่าที่อื่นอ่ะ2.50 บาทเพราะผมซื้อวันก่อนตัว4 บาทอ่ะ อุ้ยขอโทษนะครับโทษนะครับนี่ครับ ก็เป็นตลาดแบบบ้านๆผมบอกแล้วที่นี่คนเอามาขายเองไม่แพงอันนี้มันเป็นเลี้ยงหรือมันเป็นเลี้ยงเหรอพี่
ไม่ใช่ครับอันนี้เขาใส่มาไม่ให้มันทับกันเฉยๆไอ้รัง
อ๋อครับ ดูพี่เขาก็เหมือนเจ๊ติ๋มไหมที่ไปหาจิปผมบ้านเราอ่ะคล้ายๆคล้ายๆกับพี่สาวเจ๊ติ๋มเลยเนี่ย <laughs> เนี่ยแล้วนี่ก็เป็นปลาดุกนาครับกุ้งเต้นเดี๋ยวรอเงินทอนพี่ก่อน พี่ให้แบงค์พันไปพี่ฝากหน่อยพี่ซื้อเนี่ย ฮะ ฝ้ายไม่ฝ้ายน้องฝ้ายกลัวแมลงกลัวหนอนนะรอเงินทอนแป๊บหนึ่งนี่มีปลาแบบบ้านๆงั้นไปเอาเงินทอนให้หน่อย520
เอาเงินทอนที่ดาวอยู่
นี่ก็เป็นปลาแม่น้ำแบบสดๆครับ จ้า อันนี้ปลาแบบ เงินทอนผม อันนี้ ปลาแบบปลารวมเนี่ยคือเป็นปลาสดๆอย่างเงี้ยนะครับ ปลาตะเพียนก็มีปลาในทำให้เรียบร้อยเลยปลาช่อนก็มี ปลากายกำลังขูดแบบสดๆเลยครับนี่ เนื้อปลากายเอาไปแกงป่าเอาไปทำเป็นลาบได้ครับ เยอะนะตลาดนี้ครับของถูกดี ก็มาเดินอันนี้ก็เป็นปลาสดๆครับปลานิลปลาทับทิมตลาดนี้มันน่าเดินจริงครับของ เดี๋ยวไปดูโซนของกับข้าวสุกหน่อยกับข้าวสุกก็ยิ่งเยอะ ครับมีข้าวโพดโอ้ยหมูแดดเดียว นั่นพี่ขาให้แถมนะพี่ขาพ่อม โอ้ร้านนี้ขายดีมากเลย หมูแดดเดียว ขีดกี่บาทครับ
30 บาท
อ๋อกิโล 280
ไปฝากปอมอนค่ะ
แถมน้ำพริกขาให้ด้วยนะครับ
เรา
จ้า
อันนี้มันเก็บได้กี่วันค่ะถ้าสมมติว่าเราทำส่งไปกรุงเทพได้ก่อน
สวัสดีครับนี่เขาขายพี่เขาขายน้องเขาขายปลาส้ม เป็น FC ด้วย รู้จักน้องฝ้ายอยู่บอก ช่วยอุดหนุนหน่อย ปลาส้มนะครับปลาส้มพะเยามีขี้ปลาเนาะ มีขี้ปลามี ปลาส้ม นี่แบบสดๆแล้วอันนี้เป็นตัวอันนี้เอาไปทอดอร่อยมาก
อันนี้ไปทอดไหมอุดหนุนพี่เขาไหม
3 ตัว 100อุดหนุนหน่อยได้3 ตัว 3 ตัวครับ
อันนี้เป็นอะไรปลา
ขี้ปลา
อันนี้ถุงอะไรก็
ถ้าจะกินเหรอ
แม่ไปฝากยายทวด
ถุงละ20 บาทนะเท่าไหร่
ได้เอา
อ๋อครับ อ๋อ นี่สมมติว่าใครอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าอยากกินเนี่ยก็สั่งออนไลน์ได้ สั่งออนไลน์เสร็จแล้วเขาก็จะส่งไปรษณีย์ให้เราเรียบร้อยเลยไม่ใช่ส่งบริษัทแช่เย็น ครับจ้าครับ นี่ อันนี้เป็นชื่อเพจไหมครับนี่
มีค่ะอันนี้นะคะ
ชื่อเพจอ๋อนี่ครับนี่พี่น้องอ่ะ
นี่ได้นะคะ
นี่ นะเขาอ่านเลย นะครับเข้าไปดูได้นะครับนี่ เห็นอยู่เมื่อกี้เอียงๆหน่อยหนึ่งเดี๋ยวดูในทีวีจอใหญ่เห็นชัดดีแหละ ขอบคุณครับได้ปลาส้มไป3 ตัวขอบคุณครับ ตลาดนี้ของมันเยอะดีเนาะครับ นอกจากนี้ก็จะมีกับข้าวสุกนะ
นี่ปลาส้มไปทอด
กับข้าวสุกนี่เป็นกับข้าวสุกก็ไม่แพงครับลาบปลาลาบอะไรก็20 บาท30 บาทครับ กับข้าวเหนือครับพี่น้องแกงหอย ทางเลยำไก่ครับ กับข้าวเหนือ กับข้าวเขาทำน่ากินมากนี่ยายแก่ๆทำอย่างเงี้ยกับข้าวแบบโบราณแกงหน่อไม้ มีไส้อั่วครับ ไส้อั่วทางเหนือ โอ้นั่นชิ้นหนึ่ง เอ็นแก้วแบบโอ้น่ากินมากนะ น้องฝ้ายก็จะซื้อผลไม้นิดหน่อยก็จะเดินทางกลับกันนะครับเดี๋ยวตอนเย็น ทำไมเธอเอาเขียวๆเธอไม่เอาเหลืองๆอ่ะ โอเค คลิปหน้าก็ติดตามไปชมได้นะครับที่ช่องครัวลุงเด่น Family ครับวันนี้จัดใหญ่จัดเต็มนะครับกินพี่กินน้องกันก็อยู่ที่บ้านลุงเด่นครับมีแซลมอนแล้วก็มีเป็ดนะครับวันนี้เขาปลาแซลมอนกันอย่างอร่อยเลยครับก็ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลุงเด่นไปแล้วครับสวัสดีครับ